พี่ถังแก๊สประกาศวันฉายแล้ว ไม่นานเกินรอ ไงทุกคนผม Kaos เอง และสำหรับในคลิปนี้ผมก็มากับข่าวการประกาศวันฉาย พร้อม พี วี แรกของ Movie Black Clover โดยหลังจากที่ฉายลากยาวจากปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันที่ สามสิบ มีนาคม ซึ่งเป็นวันที่ Black Clover จะฉายเป็นตอนสุดท้าย ก็ได้ทางทีมงานและจะทำการประกาศว่าจะมีโปรเจกต์ต่อที่ไม่ใช่ภาคต่อ แต่ก็ดีใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือ Black Clover จะมี The Movie กับเขาสักทีซึ่งหลังจากที่ประกาศไปเนี่ยทางทีมงานเนี่ยก็ไม่มีการอัปเดตข่าวสารอะไรเลย ปล่อยให้เราเนี่ยคือรอเปื่อยเลยทีเดียว แม้แต่งาน Jump Festa เองเนี่ยทางทีมงานก็ไม่มีการเปิดเผยความคืบหน้าของ The Movie เลย ปล่อยมาเพียงแค่ภาพ Key Visual ตัวที่สองของ The Movie เท่านั้น จนในที่สุดในที่สุดเขาก็ได้ประกาศกำหนดฉายออกมาสักที เนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ด ปีของมังงะ Black Clover ซึ่งนอกจากประกาศกำหนดการฉายแล้ว ก็ยังมีโปรเจกต์อื่นๆอีก หก โปรเจกต์รวมทั้งหมดแล้วเป็น เจ็ด โปรเจกต์สมเป็นการครบรอบ เจ็ด ปีของมังงะจริงๆ โดยโปรเจกต์ทั้ง เจ็ด เนี่ยก็จะมีตัวของเปิดให้โหวตตัวละครยอดนิยมครั้งที่ หก ของ Black Clover วิดีโอโปรโมทพิเศษสำหรับครบรอบ เจ็ด ปี เพลงเปิดและปิดอนิเมะสำหรับครบรอบ เจ็ด ปี รายละเอียดเกม Black Clover Mobile ที่กำลังพัฒนาอยู่ กำหนดวันฉาย The Movie ซึ่งจะฉายในปีหน้าปี สองพันยี่สิบสาม และตัวของมังงะ Black Clover เปิดให้อ่านฟรีทุกตอนใน Jump Plus และ C b l a c ในประเทศญี่ปุ่น โดยสำหรับเนื้อหาของข่าวเนี่ยก็คงมีประมาณนี้นะผมก็เป็นข่าวสั้นๆที่ไม่มีอะไรมากนะผมแต่ก็อยากอัปเดตให้ทุกคนได้รู้เพราะว่ามันน่าตื่นเต้นจริงๆนะผมรอมานานมากสำหรับ Black Clover เนี่ยแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
奇跡っていうか遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日、君という希望という。